อย่าว่าแต่ไถนาเด้อ แต่แมคโครคนมาเขา <laughs> โอ้หาวเด้อ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม พาชม KOBELCO SK120 นะครับ มาร์ค4 ครับซุปเปอร์ดินแข็งแม่งอ่ะเอา เจาะด้วยฟันปีศาจ ยกล้อทวนๆพี่น้องเอ้ย ว่าจะหมูบ่หมูครับพี่น้อง นี่หมูได้ยังไงเนาะที่นี่ก็จริงอยู่แต่ว่ามันแห้ง <laughs> มันแก่น กันต่อยครับผมวิ่งดีดหน้า อากาศร้อนๆ โซโล่เลยบังตั้ม ว่าไหนแต่ไม่โค้ยยกล้อทวนๆเนาะ <laughs> รถหยังกับคนมาเขาหรอกแก่นแบบไหน นะครับ สิงห์นะครับ ของแท้ครับผมรุ่นนี้ ทนแดดทนฝน ข้างล่างนี่ลูกลังครับ แถวนี้ก็มีแต่ข้างล่างเป็นหินลูกลังเบิดเอาเนี่ย โอ้ฝนข้างบนลงมาเนี่ยเนาะ42 องศาครับวันนี้โอ้แดดประเทศไทย <laughs> อากาศร้อนแต่โซเฟอร์ใจเย็นครับผม โอ้ยฮ้อนนะท่าน